ล่าสุดนี้คุณเอค่ะ จะพาทุกท่านมาติดตามนะคะ คุณเอ เอกราช อดีตพระเอกสังข์ทองกลับไปอยู่วัดเพราะอะไร สำหรับคุณเอ เอกราชพระเอกช่องหลักสี กับละครพื้นบ้านอย่างแก้วหน้าม้า คุณพ่อได้จากไปตั้งแต่ปี 2560 ค่ะ ทำให้หนุ่มคนนี้เขาก็หายหน้าจากวงการไปเลยเช่นเดียวกัน หลายคนเองก็อยากจะให้กลับหวนจอมีผลงานให้ได้ติดตามกัน เพราะว่าคิดถึงกับล่าสุดได้คำตอบจากพระเอกหนุ่มเอ เอกราชค่ะว่า เจ้าตัวนั้นออกไปปฏิบัติธรรมเป็นเวลาหลายเดือนที่ลานธรรมฐานจิตโต อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ มีภาพอัปเดตชีวิตของเขาระหว่างการปฏิบัติธรรม เรียกได้ว่าชีวิตตอนนี้เนี่ยขออยู่ในแบบที่เรียบง่าย ใช้ชีวิตในสไตล์ของตัวเอง หันไปหาพระพุทธศาสนาอย่างเต็มตัวเป็นกำลังใจและขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะ